สิ่งที่เห็น คือหน้าคน ค่อยๆโผล่แบบห้อยหัวลงมา ค่อยๆโผล่ลงมาเรื่อยๆ ดูจากโครงหน้าน่าจะเป็นผู้หญิงผมสั้น หน้าคล้ำๆหน่อย ลอยโผล่มาแค่คอ แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้น วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เจอดีตอนไปเที่ยวที่ชลบุรี ก่อนอื่น ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อแคท อายุ ยี่สิบสอง ปี เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ย่านพระรามเจ็ด แล้วเราก็มีเพื่อนอีกสองคนที่ไปร่วมทริปหลอนครั้งนี้ด้วยกัน คือฟ้าและบัว หลังจากสอบปลายภาคเสร็จ ก็นัดคุยกับเพื่อนๆว่า อยากจะไปเที่ยวมาก อ่านหนังสือมาหลายอาทิตย์ อดหลับอดนอน อยากจะปลดปล่อยสุดๆไปเลย คุยกันว่าจะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามวันสองคืน ก็เลยให้เพื่อนๆ เลือกกันว่าอยากจะไปที่ไหน ให้เลือกมาคนละหนึ่งที่ เริ่มที่เจ้าฟ้า อยากจะไปหัวหิน ต่อมาก็คือบัว อยากจะไปใกล้ๆแค่ชลบุรีนี่เอง เพราะว่าบัว มีบ้านพักต่างอากาศของญาติอยู่ ส่วนเราก็อยากจะไปกาญจนบุรี เถียงกันอยู่นาน จนสุดท้าย ก็ได้สรุปว่าจะไปชลบุรีจ้า อย่างที่บอกในตอนแรก ว่าบัวมีบ้านพักต่างอากาศของญาติที่ชลบุรี อยู่ในพัทยา บัวบอกว่า เคยไปเมื่อตอนอายุประมาณ สิบถึงสิบสาม ขวบ บัวบอกว่าสวยมากๆ เลยอยากจะพาเพื่อนๆไป เราก็จ้า ตามใจเพื่อน เรานัดกันล่วงหน้าประมาณสองอาทิตย์ ก็เตรียมคิดกันว่าจะไปซื้ออะไรกินกันดี เตรียมจัดกระเป๋าสัมภาระ และแล้วก็ถึงวันศุกร์ วันที่ออกเดินทาง เรานอนค้างกันที่บ้านของบัว ออกจากกรุงเทพประมาณสิบโมงเช้า เราขับรถกันไปเอง โดยจะมีเราแล้วก็บัว ช่วยกันสลับกันขับ ส่วนฟ้ามันขับรถไม่เป็น ก็มีหน้าที่ป้อนน้ำป้อนขนมเพื่อนไป ขับกันไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ก็ถึงที่พัก ณ ตรงนี้ ขอไม่เอ่ยชื่อที่พักเต็มๆนะคะ แต่ก็ขึ้นต้นด้วยศูนย์พัฒนาการ พอมาถึงทางเข้า สภาพคือค่อนข้างเก่ามาก เก่าตั้งแต่ทางเข้า มียามอยู่สองคน คอยดึงเชือก เพื่อยกที่กั้นให้รถเข้าไปได้ ก็คิดในใจว่ายังใช้แบบนี้อยู่เลย เราก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆ ตามทางมีทั้งใบไม้แห้งที่ร่วงลงมาเยอะมาก มีหมาประมาณสองตัว ไม่ใหญ่มาก คอยเห่ารถ แล้วเราก็ขับมาถึงหน้าบ้านพัก บัวบอกว่ารอแป๊บนะ เดี๋ยวลุงยามจะเอากุญแจมาให้ เราก็โอเค ยกกระเป๋า ขนม เอาลงมารอ สักพัก ลุงยามก็เอากุญแจมาให้ บ้านพักมีทั้งหมดห้าหลัง เรียงติดกัน เราอยู่หลังที่สอง แต่ที่สังเกตคือ บ้านพักหลังอื่น ไม่มีรถจอดหน้าบ้านเลยสักคัน สรุปได้ว่าไม่มีคนมาพักเลย คืนนี้มีแค่เราสามคน เอาละช่างมัน เข้าบ้านพักกันก่อนดีกว่า จากนั้นพวกเราก็ขนของเข้าไปข้างในกัน ภายในห้องดูสะอาดดี ไม่น่ากลัวเหมือนข้างนอก สักพัก เราก็รู้สึกปวดฉี่ เลยบอกกับเพื่อนว่าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ พอบิดลูกบิดประตูเข้าไป อยู่ดีๆ ก็มีงูหล่นลงมาใส่แขน ตกใจสุดขีด วิ่งออกมาบอกเพื่อนๆ ว่างูงูงู ในห้องน้ำมีงู บัวก็บอกว่าใจเย็นๆ มันงูมันอยู่ที่ไหน เราก็ชี้ๆไปในห้องน้ำ บัวก็เข้าไปดู เป็นงูตัวเล็กสีเขียว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร บัวก็เรียกฟ้าให้ไปเป็นเพื่อน เพื่อไปบอกลุงยามให้มาช่วยจับงู แต่ฟ้าก็คือไปอยู่หน้าบ้านแล้ว วิ่งไปตอนไหนก็ไม่รู้ สักพัก ลุงยามก็มา ลุงยามก็มาจับงู บอกว่าเป็นงูเขียวพระอาทิตย์ ไม่มีพิษ ไม่ต้องกลัว เราก็อืม แต่หนูกลัว ก็ขึ้นชื่อว่างู ใครกันบ้างจะไม่กลัวล่ะ เอาไปทิ้งไกลๆเลย เราก็คิดในใจว่าจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย อยู่ตั้งสองคืน จะเจออะไรอีกก็ไม่รู้ เลยถามบัวไปว่า ไปพักที่อื่นได้ไหม บัวกับฟ้าก็บอกว่านอนที่นี่นี่แหละ ขี้เกียจไปที่อื่น คงเต็มหมดแล้วละมั้ง ไม่ได้จองล่วงหน้า เราก็ได้แต่เฮ้อ แต่เราก็มีข้อแม้กับเพื่อนๆว่า ต้องมีหนึ่งคนอาบน้ำกับฉันนะ เพราะฉันยังคงหลอนงูอยู่ เพื่อนก็โอเค เดี๋ยวอาบด้วย จากนั้นเราก็เอาของมาเก็บ ดูในบ้านว่ามีของอะไรใช้ได้บ้าง ก็มีครบเลยนะ ทั้งทีวี ตู้เย็น ซิงค์ล้างจาน แก้วน้ำ หม้อ จานชาม เตา โอเค อยู่ได้สบายๆเลย พอเก็บของเสร็จ ก็ออกไปเดินดูรอบๆบ้าน โอ้โห สวยจริงๆแหละ หลังบ้านเป็นทะเล แต่ว่าทางที่จะเดินไป ก็มีแต่ต้นอะไรไม่รู้ ขึ้นเต็มเลย ต้องเดินเหยียบๆไป แต่ทะเลสวยมากจริงๆ แล้วเราก็เข้าไปทำอาหารกินกันก่อน ก่อนที่จะไปเล่นน้ำที่ริมหาดพัทยา ทำเมนูที่ยากและหรูมาก ก็คือไข่เจียวนั่นเอง ก็ทำเพียงแค่นี้แหละ แล้วก็มีพวกปลาหมึก กุ้ง ปู ข้าวสวย เป็นอันว่าอิ่ม ก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน พร้อมแล้วที่จะไปเล่นน้ำ พอขับรถมาถึงชายหาด ก็จัดเลยค่ะ กระโดดตูม เราค่อนข้างจะเป็นคนอ้วน น้ำนี่กระจายเลย แต่ก็สดชื่นสุดๆ ต่อด้วยการเล่นบานาน่าโบ๊ท หน้านี่ยับยุยี่กันเลย ทั้งแขนขากระแทกกันมั่วไปหมด พอเล่นไปสักพัก ก็ดูเวลาห้าโมงเย็น ซึ่งมันไวมาก ตอนเรียนไม่เห็นจะไวแบบนี้เลย จากนั้นก็ไปล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวจะกลับที่พักกัน พอขับมาถึงด้านหน้าทางเข้า พระเจ้า มันมืดมาก มีไฟทางอยู่แค่ไม่กี่ดวง คือน่ากลัวสุดๆ ในใจก็เริ่มไม่โอเคละ ซึ่งปกติเราก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อยู่กับเพื่อนต้องสองสามคน พอมาถึงหน้าบ้านพัก เราก็อุทานเลย เชี่ย ลืมว่าบ้านพักหลังไหน เราเป็นคนถือกุญแจด้วย เลยตัดสินใจไขทุกบ้าน แต่เปิดไม่ได้สักหลังเลย ยิ่งทำให้นึกไม่ออก ว่าบ้านพักมันหลังไหนกันแน่ แล้วฟ้าก็พูดขึ้นมาว่า โดนผีหลอกแน่เลยว่ะ เราก็แบบเฮ้ย พูดอะไรเนี่ย ยิ่งใจไม่ดีอยู่ เลยตัดสินใจไขอีกรอบ ก็ยังไขไม่ได้ หรือบ้านมันเก่าเกิน ลูกบิดมันคงจะไม่ดี ก็ไม่นะ ประตูก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น เราก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้าหนูร่วงเกินอะไรไป หรือพูดจาลบหลู่ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เลยเดินไปไขอีกรอบ อ้าว คราวนี้ไขได้ซะอย่างนั้น ทำไมมันต้องมาบังเอิญด้วย ทำให้เรายิ่งคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ เราเลยรีบวิ่งเข้าบ้านกัน ก็คุยกันว่า คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง คงแค่บังเอิญบิดลูกบิดได้นั่นแหละ โอเค ช่างมัน หิวแล้ว ก็เลยไปอาบน้ำกันก่อน เพราะว่าเหนียวตัวมาก เราอาบน้ำกับบัว ส่วนฟ้าอาบคนเดียว อาบเสร็จก็ต่อด้วยกันกินข้าว ก็กินเหมือนเดิม กุ้ง ปลาหมึก ปู ที่เหลืออยู่ พรุ่งนี้ค่อยไปหากินร้านอาหารกัน กินเสร็จก็เก็บของกองไว้ พรุ่งนี้ค่อยล้าง ก็นั่งเล่นคุยกันไป จนประมาณเที่ยงคืน ยายฟ้าก็หลับก่อนเลย เหลือแค่บัวกับเรา สักพักก็ได้ยินน้ำไหลจากฝักบัวในห้องน้ำ เรานี่ตกใจเลย ก็ว่าปิดดีแล้วนะ แต่บัวก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก น้ำมันคงค้างในฝักบัวน่ะ มันก็ไหลออกมา เราก็ตอบไปว่าหรอหรอหรอ แต่ในใจอ่ะ คิดไปไกลแล้ว ยิ่งนอนไม่หลับเลยทีนี้ ดูเวลาอีกที ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว ก็เลยถามบัวว่าจะนอนหรือยัง บัวก็บอกว่านอนก่อนเลย ขอดูซีรีส์แป๊บหนึ่ง เราก็โอเค พอกำลังจะเคลิ้มหลับเท่านั้นแหละ น้ำจากฝักบัว มันก็ไหลออกมาอีกแล้ว เราก็หันไปเรียก บัวบัว น้ำไหลอีกแล้วอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า บัวก็เลยบอกว่า งั้นไปดูกัน เผื่อปิดน้ำไม่สนิท เราก็โอเค เดินไปดู พอเปิดไฟปั๊บ กำลังจะบิดลูกบิดประตู พอเปิดอ้าเข้าไป ฝักบัวก็ตกลงมาที่พื้น และมีลมเย็นๆ ผ่านหน้าเราไป เรานี่ใจหายไปที่ตาตุ่มเลย วิ่งหนีเข้าห้องคนแรกเลย แล้วสักพัก บัวก็วิ่งตามมา บัววิ่งกลับมา ทำสีหน้าที่ไม่ดีเลย เราก็ถามว่าทำไมวิ่งกลับมาช้า เจออะไรหรือเปล่า แต่บัวก็นิ่งเงียบไป เราก็ถามว่าฝักบัวตกลงมาได้ยังไงอ่ะ มีลมเย็นๆด้วย คือในหัวตอนนั้น คิดอย่างเดียวเลย ผีแน่ๆแต่บัวก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก แล้วบัวก็ชวนสวดมนต์ก่อนนอน แล้วก็เคลิ้มหลับไป สะดุ้งมาอีกที ดูที่โทรศัพท์ เวลาประมาณตีสามกว่าแล้ว แต่ในใจมันนึกว่าตีห้าหกโมงแล้ว ก็เลยจะหลับต่อ แต่หางตามันเหลือบไปเห็นเหมือนควันดำๆ ซึ่งควันดำนั้นกำลังลอยอยู่ที่มุมห้อง เราก็พยายามจะเพ่งมองว่ามันคืออะไร ก็เพ่งอยู่นานว่าคืออะไร เราเรียกบัวบัวตื่นตื่น บัวก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ถามเราว่าเรียกทำไม เราก็บอกให้บัวดูควันนั้น เราเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเปิดไฟฉายส่องขึ้นไป เท่านั้นแหละ ช็อกมาก ตัวแข็งไปเลย สิ่งที่เห็นคือหน้าคน ค่อยๆโผล่แบบห้อยหัวลงมา ค่อยๆโผล่ลงมาเรื่อยๆ ดูจากโครงหน้า น่าจะเป็นผู้หญิงผมสั้น หน้าคล้ำๆหน่อย ลอยโผล่มาแค่คอ แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้น เราก็ไม่ได้กรี๊ดหรืออะไรนะ คือมันตกใจจนแข็งไปหมด คือเราเข้าใจเลยว่าตามหนังที่เจอผีแล้ววิ่งไม่ออกมันเป็นยังไง เรากุมโปงกอดกันกลมกับบัว ขนลุกไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าควันนั้นมันจะหายไปหรือยัง แต่เราเอาโทรศัพท์ที่ถือไว้ เปิดเพลงทั้งคืน เพื่อไม่ให้เงียบและน่ากลัว เราสองคนไม่ได้หลับ แต่ก็ไม่ได้คุยกัน และคลุมโปงอย่างนั้นจนถึงเช้า พอตื่นเช้ามา เราก็ไม่เล่าให้ฟ้าฟังนะ ฟ้าก็หลับสนิททั้งคืน ไม่ตื่นกลางดึกเลย สงสัยจะเพลียจากการเดินทางและการเล่นน้ำ แต่เรากับบัวบอกกับฟ้าว่าจะย้ายไปนอนที่อื่นดีไหม โดยเราอ้างว่าที่นี่มันเงียบและดูเหงาๆ แต่ฟ้าก็บอกว่าที่อื่นจะมีที่ให้เรานอนหรอ น่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง วันนั้นทั้งวันเราเลยขับรถไปตามหาโรงแรมที่ไม่แพงมาก สอบถามหาห้องว่าง แต่ก็เต็มเกือบหมด แต่เราก็ไม่ไหวแล้ว คือกลัวมากๆ ไม่รู้จะเจออะไรต่ออีก ถ้ายังคงจะนอนค้างที่เดิม เลยตัดสินใจเล่าให้ฟ้าฟังกับเรื่องที่เจอเมื่อคืน ฟ้าตกใจมากๆ ถามว่าเรื่องจริงหรอ ไม่ได้หลอกให้กลัวกันใช่ไหม ไอเราก็คิดในใจ จะหลอกแกทำไมวะเยฟ้า ฟ้าก็เลยบอกว่างั้นกลับกรุงเทพกันเลยไหม คงเที่ยวไม่สนุกแล้ว ก็เลยตกลงกันว่าจะกลับกันเลย แต่แวะกินข้าวที่ร้านอาหารกันก่อน ตอนนั้นก็ประมาณบ่ายสามโมง เพราะตั้งแต่เช้าก็มัวแต่วนหาที่พักใหม่กัน หากันนานมากๆ พอกินข้าวเสร็จก็รีบขับรถเข้าบ้านพักเพื่อจะเก็บของแล้วรีบกลับกทม ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น แต่เรื่องที่ไม่น่าเจอก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อเปิดประตูเข้าไป เราทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากห้องน้ำ เป็นเสียงผู้หญิงวัยกลางคน ไม่ได้แก่มาก เสียงหัวเราะเหมือนสะใจอะไรบางอย่าง ติดต่อกันสองสามครั้ง มันยังคงดังก้องอยู่ในหูอยู่เลย แล้วเสียงประตูห้องน้ำมันก็ปิดดังปัง เสียงดังมากๆ ทุกคนวิ่งไปหน้าป้อมยามอย่างรวดเร็ว เพื่อบอกลุงยามว่ามีใครไม่รู้อยู่ในบ้าน ลุงยามก็เดินมาพร้อมกับถือกระบอง ลุงยามก็เดินนำเข้าบ้าน ไปดูว่ามีใครอยู่ในบ้านไหม แต่เราสามคนก็รู้อยู่แล้วล่ะ ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เราก็ถามลุงยามว่ามีอะไรไหมคะลุง ลุงก็บอกว่าไม่มีอะไรนะหนู พวกเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นรอหนูก่อนนะ หนูขอเก็บของก่อน ลุงก็ถามว่าจะกลับกันแล้วหรอ ไหนบอกจะอยู่สามวันไง เราก็เลยพูดไปว่ามีธุระนะลุง เลยต้องรีบกลับก่อน ก็รีบขนของกันขึ้นรถยนต์ และให้เงินลุงจำนวนหนึ่งเพื่อขอบคุณที่ดูแลพวกเรา เราก็ชวนลุงขึ้นรถไปด้วย เพื่อให้ลุงไปดึงที่กั้นขึ้นให้ตรงทางออก ลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร เกรงใจ ลุงเป็นแค่ยาม เดี๋ยวลุงวิ่งไปเปิดให้ก็ได้ ลุงแกก็รีบวิ่งไปที่ป้อม ส่วนเราก็รีบสตาร์ทรถออก โดยเราเป็นคนขับ ฟ้านั่งหน้า บัวนั่งหลัง พอเรากำลังจะขับรถออก บัวก็หันหลังไปดูที่บ้านหลังนั้น แล้วจู่ๆ บัวก็กรี๊ดขึ้นมา และโผล่หน้ามาจากเบาะหลัง มาหาเรา แล้วก็บอกว่าเหมือนมีผู้หญิงยืนอยู่ในประตู เรากับฟ้าก็ชะโงกไปดู คือมีผู้หญิง แง้มเปิดประตูบ้านหลังที่เราพัก แล้วก็โผล่มาแค่ครึ่งหน้า เหมือนคนแอบยืนมองอยู่ ทั้งๆที่เราล็อกประตูเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมาขึ้นรถ แล้วคนในบ้านล่ะ เป็นใคร หลังจากขับรถออกมาจากที่นั่นได้สักพัก บัวก็พูดขึ้นมาว่า แคท แกจำได้ไหม ที่ฉันวิ่งกลับมาจากห้องน้ำ แล้วนิ่งไปไม่ได้พูดกับแก หลังจากที่แกวิ่งกลับห้องไปก่อน ฉันเห็นผู้หญิงผมสั้นอยู่ในกระจกห้องน้ำ แล้วมีเสียงกระซิบข้างหูฉันว่า นี่บ้านฉัน เป็นเสียงผู้หญิง พูดลากแบบเยือกเย็น คือฉันกลัวมาก ทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ไม่กล้าเล่าให้แกฟัง กลัวว่าแกจะกลัว แต่ฉันก็ไม่คิด ว่าเขาจะออกมาให้เราเห็นพร้อมกันอีกครั้งแบบนี้ เราก็คุยกันตลอดทาง ว่าที่เจอเขาคือใคร ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ และคิดไว้เองว่าคงจะเป็นเจ้าที่ที่เขาอยู่มาก่อน เพราะเขาก็บอกว่านี่บ้านฉัน คงจะมาทักทายต้อนรับ แต่ก็มาซะน่ากลัวเลย เล่นมาทำให้เห็นแบบนี้ เห็นแบบตัวเป็นๆ ใครมันจะไปทนไหว เรื่องทั้งหมด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ